รู้สึกโดยเฉพาะการกำไม้กำมือเนี่ยมีความรู้สึกนึบนึบนึบในฝ่ามือหรือยกมือมีความรู้สึกวบหนึ่งวบหนึ่งในมือเนี่ย นะ ที่เราทำเนี่ยก็เพื่อให้มันเข้าถึงจิต นะให้เข้าถึงจิต การดูฐานเวทนาก็ช่างเวทนาในเวทนาเนืองๆเนี่ยเพื่อให้เข้าถึงจิต พอมันเข้าส่วนมากเนี่ยจิตมันจะอยู่ในทรวงอกอยู่ที่หัวใจแหละ นะถ้าเราดูที่หัวใจหัวใจเป็นส่วนของร่างกายเป็นหัตถยวัตถุ เราดูใจเต้นน่ะ นะพอเราดูไปเรื่อยๆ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 ประคองความรู้สึกไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราไปประคองไปนานๆแล้วมันจะชัดเจนเองอ่ะ แต่จะชัดแบบแรงหรือชัดแบบค่อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์เหมือนกันถ้าเราออกกำลังใหม่ๆอย่างเงี้ย นะเราวิ่งเราเดินออกกำลังเราทำงานเนี่ยใจมันจะเต้นแรง แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่สบายๆอย่างเงี้ย นะถ้าสภาวะไม่ตึงตัวใจมันก็ค่อยแล้วก็ไม่ชัดแต่ถ้าเรามีสติ ดูไอ้ที่ใจที่มันเต้นค่อยๆเนี่ยดูให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชัดเอง เพราะฉะนั้นเรื่องความชัดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะชัดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประหารกิเลสไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยถ้าใครเข้าถึงแล้วจะรู้เองเพราะมาการมาอธิบายอย่างเงี้ย นะมันก็ได้แต่ฟังนะมันต้องเข้าไปเรียนรู้เอง นะดูให้เห็นจริงเอง มันถึงจะคล้ายๆว่า รู้รสชาติเองนะว่ามันเป็นยังไง